โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม beamng Drive นะฮะวันนี้เราก็มาเล่นรถอ่า Formula วันกันนะครับซึ่งมีเลือกหลายลายมากนะฮะ ก็ใครที่อยากลงก็ผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันดีกว่า ขึ้นชื่อว่า Formula วันมันจะเป็นรถที่แบบว่าแรงมากๆนะฮะคือเป็นรถสูตรไง นี่โอ้โห ออกตัวนี่ถ้าทางไม่เรียบนี่ล้อปัดกันเลยทีเดียวครับ มาดูรถเหินอือหือจังหวะนี้โอ้โห slow motion slow motion oh my god เละเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถที่แรงนะฮะแต่ว่าเปราะบางที่สุด <laughs> นะเป็นรถแข่งที่เปราะบางมากนะครับ คือเขาต้อง ต้องเอาน้ำหนักให้มันพอดีด้วยนะฮะต้องใช้ ขี้เกียจอธิบายนะฮะ ยังวิ่งได้ต่อเนี่ย ยังวิ่งได้ต่อนะ <laughs> เสียดายล้อหลังมันไม่หมุนนะถ้าล้อหลังหมุนก็ยังไปได้นะครับ เดี๋ยวลองเราไปลองบนนี้ดีกว่านี่ อันนี้น่าจะเป็นทางฝุ่นนะครับ โอ้ทางฝุ่นก็วิ่งชิวๆครับคือรถมันแรงอยู่แล้วโอ้นั่นไงปัดปัดปัด เบรกก่อนเบรกก่อน ต่อไปเป็นทางแบบว่า อันนี้แบบ ทางแบบมีหญ้ามีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อชิวๆชิวๆ ต่อไปต่อไปมาเป็นแบบทางแบบโคลนกันบ้างครับ โอ้แบบโคลนนะฮะ โอ้โหแบบโคลนนี่ยังวิ่งโอ้โหยังวิ่งได้แบบสบายๆนะฮะ ชิวๆครับชิวๆอ๋อโคลนผ่านไปแล้วต่อไป อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ จะว่าฝุ่นหรือเปล่า หรือว่า ทรายอะไรอย่างงี้ปะ แต่ดูไม่ออกครับไม่รู้มันคืออะไรนะ ผมว่าน่าจะเป็นทรายนั่นแหละมั้ง น่าจะใช่นะฮะ อ๋อตรงตรงนี้ตรงนี้วิ่งยากหน่อย <laughs> ส่วนน้ำนี่ผมไม่ลองแล้วกันนะครับเพราะว่า น้ำมันจะไม่ขึ้นอันนี้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นหิมะหรือเปล่า โอ้โหล้อฟรีเลยทีเดียว สุดยอด โอเคเดี๋ยวเราไปลองรถกันดีกว่า ลองวิ่งเหินที่ไหนสักที่ครับ ไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ รถบินได้โอ้โหอือหือไฟไหม้ <laughs> โอ้โหไฟไหม้เลยครับ โอ้โหถ้ามีคนขับนี่คือเผาทั้งเป็นเลยนะฮะ โอ้โหแน่นอนจริง นี่นี่ออกตัวได้รุนแรงมาก นี่เหินตรงนี้นี่ นี่ ยังไงครับรอดไหมไม่รอดนะฮะ แต่เหมือนว่ายังวิ่งได้อยู่นะ อ่ายังวิ่งได้อยู่ครับแต่ว่าเลี้ยวยาก โอ้โหแบบนี้ก็เรียบร้อยสิอัดก๊อปปี้ เออเรียบร้อย ไปครับ ทำไมมาเกิดตรงนี้วะ เดี๋ยว ทำไมมาเกิดตรงนี้ล่ะ ไม่ดีไม่ดี โอเค เดี๋ยวเลือกรถลายใหม่ดีกว่าครับ นี่มีมีเยอะแยะมากมาย มี Red Bull ด้วย แต่อันนี้มันจะเขียนว่า Dead Bull นะครับ กลัวมันจะเป็นแบบติดลิขสิทธิ์ด้วยไง ก็เลยต้องตั้งชื่อใหม่นะ เป็น Dead Bull <laughs> ไม่ใช่กระทิงแดงนะ แต่กระทิงตาย <laughs> เป็นกระทิงตาย ตอนนี้ตายจริงๆด้วยอ้าว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนแมปไปเล่นอันนี้ดีกว่า นี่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 ครับ มันมีสนามอยู่ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในสนามกันดีกว่า อันนี้เมื่อกี้มันเป็นแมปกริดนะครับ ติ๊กติ๊ดติ๊ดติ๊ดรู้สึกว่าจะโหลดไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นแพทเก่าๆนี่โหลดนานมากนะครับ เอา Red Bull Racing ดีกว่า เย้อือหือเรามาวิ่งกันในสนามเลยนะ นี่ต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วย โอ้โหสุดยอด อันนี้เป็นสนาม NASCAR นะฮะ แต่ดูไม่ค่อยเหมือนสนาม NASCAR สักเท่าไหร่เลย <laughs> นะฮะ มันเหมือนจะทำความเร็วได้ไม่ค่อยเยอะ นี่ไงจะแหกโค้งแล้วเนี่ย คือมันกลมนิดเดียวเองอะ แบบนี้เอาไว้แข่งพวกจักรยานมากกว่านะครับ โหวิ่งร้อยร้อยเจ็ดสิบนี่จะแหกโค้งแล้ว อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดนะครับ ไม่ได้ใช้จอย อาจจะเล่นยากนิดนึง ทดสอบความเกาะถนนกันหน่อยมา มา ทดสอบหน่อย ได้แค่ร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับสำหรับระยะเกาะถนนโค้งกว้างๆขนาดนี้นะ ร้อยห้าสิบนะฮะ ว้าว โอ้โห แทบปลิวกันเลยทีเดียว นี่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  สุดยอดนะครับ ทีม Dead Bull Dead Bull Racing นี่โอ้โห แบบนี้มันน่าจะเอารถมาชนกันมากกว่านะครับ เออ ไม่ใช่กด free roam free roam แหม ไป map นี้ map กว้างๆหน่อยแล้วกันนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่เดี๋ยวขอเลือกเกิดที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไฮเวย์นะฮะ ถ้าเกิดเป็นที่แบบโค้งเยอะๆนี่ผมคงจะไม่น่ารอดนะฮะ อาจจะชนแล้วก็เรียบร้อยซะก่อน มารอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่นานเกินรอนะครับ ตืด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 ตึงโอ้โหนี่นานพอสมควรนะเนี่ยคือแมปนี้มันเป็นแมปกว้างนะมันก็ต้องโหลดนานนิดนึงนะฮะคือผมเล่นแบบไม่ตัดด้วยนะอันนี้อัดสดๆร้อนๆไม่ตัดไม่มีตัดครับอ่าเอารถมากันเลย Formula One ของเรานะฮะเอาเดดบูเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างดีกว่านี่อิตาลีมอเตอร์สปอร์ตสุดยอดบอกเลยว่าสุดยอดโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเข้าอุโมงค์วิ่งทางนี้ทางนี้นี่ไปลองรถกันเลยครับ Formula One จะโอ้โหไม่ไหวมั้งคือมันเร็วมากนะครับเหยียบค้างนี่ไม่ได้เลยปัดต้องค่อยๆเหยียบไปแล้วร้อยหกสิบสองร้อยไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้สองร้อยห้าสิบกว่าฮะขึ้นสามร้อยหรือไม่โอ้โหไม่น่าจะสามร้อยเพราะเรียบร้อยก่อน <laughs> โอ้โหรถระเบิดด้วยแล้วปลิวร่วงไปไหนวะเนี่ยอือหือโอ้โหมีแต่คำว่าเละกับเละนะครับเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเดี๋ยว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 มันแรงเกินครับไปไปต่อเมื่อกี้จะสามร้อยแล้วแหกไม่ใช่แหกดิหลุดหลุดถนนไปก่อนนะครับโอ้วิ่งสามสามร้อยถึงไหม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 ถึงด้วยโอ้โหสามร้อยกว่าครับโอ้โหสุดยอดสามร้อยกว่าโอ้จะแหกโค้งหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเกือบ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 โอ้โหเบรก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 อือหือเกือบไปแล้วนะถ้าเราไม่เบรกนี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆก่อนตรงนี้มีโค้งต้องเบาๆก่อนเราใช้คีย์บอร์ดเล่นด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ใช้จอยด้วยคือถ้าใครเล่นเกมนี้ใช้คีย์บอร์ดเล่นจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับนรกมีจริงนะคือมันต้องเผื่อตอนรถมันหมุนหมุนพวงมาลัยกลับด้วยไงมันเหมือนเป็นพวงมาลัย power ฮะ <laughs> มันหมุนกลับให้เราด้วยนะครับแต่หมุนกลับแบบช้าๆไงโอ้โหสามร้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ยสามร้อยสิบโอ้โหสิบกว่ายี่สิบแล้วสามร้อยสามสิบถึงไหมถึงด้วยโอ้โหสามสามสามด้วยเลขสวยโอ้โหมีโค้งข้างหน้าเบรกไม่ทันเรียบร้อยสิครับแบบนี้ หายไปครึ่งนึงเลยฮะ <laughs> สุดยอดจริงครับผม เดี๋ยวเราจะไปบินกันนะฮะ รู้สึกว่าจะมีสะพานอยู่ข้างหน้าเรานะครับ แต่ว่ามันไม่มีมินิแบบบอกให้เราไง อาจจะไปได้อยู่นะ อาจจะนะ อาจจะ อ๋อ นี่ไง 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 ว้าว เราจะไปขึ้นสะพานกัน โอ้โห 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 สุดยอด <laughs> รถมันแรงจริงครับ <laughs> รถเราไปแล้วครับ ไปไหนก็ไม่รู้นะ ใหม่ใหม่ใหม่โห เมื่อกี้เสียเซลล์ เย้ โห โอ้โห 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 มาถึงก็เรียบร้อยเลย คือรถมันแรงนะครับ ต้องค่อยๆเหยียบ คือรอบมันสูงด้วยนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบอะ สุดยอดไปแล้วเครื่องยนต์ ผม ผมไม่รู้ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือว่าเบนซินนะครับ แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นดีเซลหรือเปล่า เหมือนผมเคยได้ยินมาว่ามันเป็นเครื่อง เครื่องยนต์ดีเซลนะ แต่มันก็แล้วแต่ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ แล้วแต่เขาจะทำด้วยแหละมั้งครับ เหมือนผมเคยได้ยินในสารคดีนะฮะ โอ้โห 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 อะไรอ่ะ <laughs> ชนหน่อยเดียวเอง นิดเดียวจริง โอ้ยอย่างงี้ เอารถไปบินลงข้างล่างเลยดีกว่ามา three two one let's go I believe I can fly ว้าว slow motion ครับ เราไม่ต้องมีกล้อง slow motion ก็ได้นะ เราใช้เกมนี่แหละ slow motion <laughs> โอ้โห ไปแล้วครับ หนึ่งที่ ชนต้นไม้ แล้วยังไงต่อ เกาะอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ไปไหนครับ เกาะอยู่ตรงนี้แหละ โอ้โห เดี๋ยวเราไป slow motion อ่า เวลาเราเกิดอุบัติเหตุที่ความเร็วสูงๆกันนะครับ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห เอาใหม่เหอะ นะ อื้อหือ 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 คือไม่ต้องสืบแบบรถมันแรงนะฮะ มันเลยปัด เหยียบแรงก็ไม่ได้ ไปครับ เราจะไปดูซิว่าถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุที่ความเร็วสูงๆ รถเราจะเป็นยังไงนะฮะ เอาโค้งไหนสักโค้ง โอ้โห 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 ตอนนี้ผมกำลังบินอยู่นะฮะ <laughs> โอ้ my god ตอนนี้กำลังบินอยู่ครับ วิ่งมา สองร้อยแปดสิบ กว่านะฮะ ดูซิว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจะเป็นอย่างไร รถเรานี่บินกัน โอ้โห อย่างกับเครื่องบินเลยนะฮะ ไปแล้วล้อสองล้อหลังนี่ไปแล้วครับ ยางนี่เรียบร้อย ล้อหน้าหลุดไปหนึ่งครับ ล้อหน้าขวาก็กำลังจะ กำลัง เฮ้ย มันเหมือนใบพัดบิน <laughs> เหมือนทำให้รถบินได้เลยอะ ไปแล้วครับ โอ้โห สุดยอด อันนี้คือมันบินไง มันเลย damage มันเลยไม่ค่อยเยอะ นี่ ต้องอย่างนี้ ไฟไหม้กันด้วยนี่ อื้อหือ หมุนติ้ว หมุนติ้ว โอ้โห สุดยอด ยังไม่สะใจพอ เปลี่ยนรถบ้างก่อน เอาคันไหนดี เอาคันสีขาวบ้างเนี่ย จี พี วี อะไรก็ไม่รู้ เครื่องยนต์เดียวกันครับ เหมือนกัน เปลี่ยนแค่ลายนะฮะ โอ้โห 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 รถหมุนติ้วเลยนะครับ แรงจัดชัดจริง ไป โอ้โห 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 เอาอีกแล้ว เฮ้ย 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 ยางแตก ยางแตกหรือเปล่า เมื่อกี้ดังบูเลย ล้อหน้าด้านซ้ายมีปัญหานะครับ เราเอา Formula One มาวิ่งแรลลี่ ถนน ถนน ถนนเหมือนกันนะ ถนน ถนนฝุ่นนะครับ ลงน้ำไปเลย โอ้โห ลงน้ำได้ด้วย อลังการงานสร้าง เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ค่อยๆลง ค่อยๆลง ลงมาตรงนี้แหละ <laughs> ไม่เอาแล้ว ลงตรงนี้พังนะครับ แต่ลงแบบนี้ถ้าจะโอเคอยู่นะ เออ แล้วก็ เออ เฮ้ย มันยังวิ่งได้ต่อว่ะ เฮ้ย ดูนะ เครื่องจมน้ำจะเร่งขึ้นไหม เอาเรียบร้อย <laughs> น้ำเข้า เออ engine hydrolock อะไรสักอย่างเนี่ย น้ำเข้าไปแล้วครับ เออ มัน burn ยางได้ป่าวะ โอ้ burn ยางได้ด้วยว่ะ โอ้ สุดยอด แต่ว่ามัน burn ยางแปลกๆนะ โบก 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 สะบัดแขนโบก โบก โบก <laughs> ใช่เลย <laughs> เหมือนรถมันเต้นได้นะครับ โอ้โห แน่นอน ผมชอบเกมนี้ที่ว่ามันมีมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยนะครับ เป็น simulator ที่แบบ ผมว่าโอเคที่สุดแล้วนะ เกมเนี้ย ไปครับ ไปวิ่งกันนะ จริง mod มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นเยอะๆนะครับผม วันนี้ก็นำเสนอ Formula One ไปก่อนนะครับ ไปโอ้โหโหโหโอ้ my god โอ้ my god โอ้ เรียบร้อย อันนี้คือภาพ slow motion นะครับ เราจะหักเลี้ยวทันไหม หักเลี้ยว คืนถนนทันไหม ดูแล้วไม่น่าจะทันนะครับ รู้สึกว่าเราจะข้ามปีกเลนหนึ่งแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ข้างหน้ามีเนิน อย่างนี้เราต้องบินอีกแล้ว บินไปแล้ว ตูม โอ้โห สุดยอด ไปแล้วครับ บินไปไหนแล้วเนี่ย ตูม <laughs> สุดยอด คือถ้าเราเป็น The Flash เราจะมองเห็นภาพนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ <laughs> เละกันเลยทีเดียว โอ้โห เดี๋ยวขอไป free roam ที่อื่นก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ ผมจะบิน ผมจะบิน อ่า เดี๋ยวนะ มันมี free roam ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ถ้าจะเกิด นี่ผมเลือกไฮเวย์เมื่อกี้นะฮะ เอาเป็นตรงนี้ เอ้ย เอาตรงนี้ นี่ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะไปหาที่เหินนะครับ บินกันเลย จริงๆจะเลิก grid map มาแหละ แต่เดี๋ยวผู้ชมจะน่าเบื่อไปนะครับ มาวิ่ง map นี้บ้างนะฮะ grid map วิ่งจนเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวหาโหลด mod map มาลงด้วย เออ มันมีอะไรที่เจ๋งกว่านี้นะครับ แถบแถบโอ้โห นี่รอโหลดนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ขนาดเราเพิ่งโหลด map ไอ้เมื่อกี้มานะเนี่ย ยังนานขนาดนี้นะครับ แหม่โต๊ะคงโต๊ะคอมนี่ก็ฝุ่นเยอะนะฮะ โอ้โหพี่โหลดนานจังเลย โหลดให้มันไวกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย สำหรับใครที่อยากทราบสเปคคอมนะครับ ไอ ห้า นะครับ สี่สี่หกศูนย์ กับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นะครับ แรมก็แปด อ้าว จะเลือกรถกดผิด มา ต่อไปเอาคันไหนดี นี่ Tescola อะไรก็ไม่รู้ Racing เยี่ยม ไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดี โอ้ ตรงนี้เลย ว่าแต่ที่เหินมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าเลือกแมปผิดวะ เนี่ยผมอยากขับมอเตอร์ไซค์แบบที่โล่งๆแบบนี้มากๆเลยนะเนี่ย คือมันทำ speed ได้ครับ เรื่องของเรื่องอะ ถนนมันโล่งแล้วก็ ยาวๆแบบเนี้ย นะครับ ถนนประเทศนอกมันมีบางประเทศนึงอะที่ว่าถนนยาวที่สุดในโลกอะ มันมีอยู่โอ้โหถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปวิ่งนะสบายเลย มันเลยครับ โอ้โห ว่าแล้วมีที่เหินจนได้ ผมว่าเหินแถวๆนี้แหละ นี่ไง โอ้ มัน มันเร่งความเร็วไม่ได้วะ สงสัยต้อง grid map ครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ เลือกไปเลือกมา เอา grid map นี่แหละ ดีสุดแล้วนะครับ grid map นี้เราจะพากันไปโดด โดดไปดาวอังคารกันเลยนะฮะ เยี่ยมยอด โหลดแป๊บเดียวเองว่ะ grid map เอาเปลี่ยนคัน เปลี่ยนคัน เอาคันไหนดี นี่เอาคันนี้บ้าง อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนี้ทำไมมันแรงยังวะ โอ้โห เมื่อกี้ออกตัวมาบลูเลย ดูซิตรงนี้เราจะหมุนได้ไหม เราจะหมุนได้ไหมครับ จะอือหือ เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันดีกว่านะว่ารถเรานั้น จะเหลือสภาพแบบไหนกันบ้างนะครับ Everest อะไรเนี่ย Your Player Special โอ้โห อือหือ อือหือ อะไรล่ะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เละ มีแต่คำว่าเละกับเละนะครับ ดูซิว่ารถทางเรียบจะมาเจอแบบนี้จะเป็นยังไง <laughs> โอ้โห เละสิครับพี่น้อง เอารถทางเรียบมาวิ่งทางปะหลุมปะลำ เอ้ยตะปุ่มตะป่ำ <laughs> เรียบร้อยอ่ะ เออ ยางแตก นี่ไปเหินไปเหิน ตรงนี้แหละครับแจ่มมาก โอ้โห เดี๋ยวมันจะโดนหรือเปล่าเนี่ย ดูท่าน่าจะโดนหรือเปล่า ไม่โดนนะครับ ลงพื้นทีเดียว ตุ้ม แอด อือหือ เอาข้างๆลงด้วยนะ ไปครับ ไปเหินที่สูงๆกันดีกว่า จำได้ตรงนี้ นี่ ไปเลยดีกว่า โอ้โห เสียหลัก เสียหลัก อือหือ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เสียหลัก เครื่องมันแรงอะนะ ต้องเข้าใจว่าตกเครื่องมันแรงครับ มันจะปัดก่อนเลยครับ เวลาเราเหยียบแรงๆ แล้วคีย์บอร์ดด้วยไง เรื่องของเรื่องอะ ไม่ได้เสียบจอยนะครับ ไปกันเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โห สุดยอด หัวนี่แหลมปิ้งเลยครับ <laughs> เออ โอ้โห เรามาดูภาพช้าด้วย อ่า มันเขียนว่าร้อยไทม์นี่มันอัตราส่วนเท่าไหร่วะ ไม่รู้นะครับว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ แต่เรามาดูภาพช้ากันดีกว่า ค่อยๆลงไปฮะ ดูเหมือนจะช้านะครับ แต่ว่าเราลงมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ ดูซิว่าเราจะเละขนาดไหนเอ่ย โอ้โห หน้ายุบ อือหือ ล้อนี่ไปแล้วฮะ ล้อสองล้อนี่ไปแล้ว สามล้อไปแล้วฮะ รถนี่แบบว่าเละไปเลยนะครับ โอ้โห มีการลอยขึ้นมาซ้ำ ขึ้นมาอีกนะฮะ เนื่องจากการกระแทก แรงมากเลยครับ โอ้โห สุดยอด แน่นอนจริงๆครับ ระเบิดด้วย นี่ไฟไหม้กันเลยทีเดียว โอ้โห โอเค แค่นี้ยังไม่สะใจพอนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับ สมมุติว่าเราอยากขับรถที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่า ไปขับรถบนดวงจันทร์ Formula One บนดวงจันทร์จะเป็นยังไงครับ มาดูกัน โอ้โห สุดยอด ทำไมมันเป็นแบบนี้นะฮะ เนื่องจากดวงจันทร์นะครับ มีขนาดที่เล็กกว่าโลกเยอะมากเลยนะฮะ จึงทำให้ gravity หรือว่าค่าแรงโน้มถ่วงนั้นน้อยลงด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ดาวที่มีขนาดใหญ่จะมีค่าแรงโน้มถ่วงสูงนะครับผม และเนื่องจากค่าแรงโน้มถ่วงน้อย รถเราจึงมีน้ำหนักเบามากๆนะฮะ รถเราก็เลยไม่เกาะถนนมาเลย ยางมันไม่สัมผัสกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ อ้าว ถ้าเรากลับไปที่โลกล่ะ ก็แรงเลยสิครับแบบนี้ ต้องคลิกตรงนี้กันดิ นี่ นี่ ถ้าเรากลับมายังโลกแล้วก็ฟีดฟีดฟีดแบบนี้เลยครับ คราวนี้ถ้าถามว่าแรงโน้มถ่วงเยอะกว่านี้ล่ะ โอ้โห แรงโน้มถ่วงเยอะกว่านี้ อ่ะ เอาสักลบสี่สิบสองอ่ะ รถเราจะเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับ แทบจะไม่ปัดกันเลยเห็นไหม โอ้โห สุดยอดอะ คำว่าปัดนี่หาไม่เจอกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าโชคเรานี่แทบจะติดพื้นเลยนะ รถเรานี่แนบ แนบ แนบพื้นเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปวิ่งข้างนอก นั่นไงกูว่าแล้ว ถ้าเราวิ่งแบบนี้แล้วเปลี่ยนเป็นมูน โอ้โห ไปดวงจันทร์แบบกระทันหันเลย สุดยอด หรือไม่ก็ลอยไปเลย <laughs> ลอยไปเลยครับ เอาแล้วก็กลับไปยังโลกอีกเหมือนเดิม โอ้โห แล้วก็กลับมาเป็นดวงจันทร์อีกทีนึง ตุ้ม เออ เรียบร้อย แล้วถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนดวงอาทิตย์ล่ะ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ไงครับ นี่คือรถที่อยู่บนดวงอาทิตย์นะฮะ เอ่อ อยู่ดวงอาทิตย์แบบไม่มีไฟนะครับ อันนี้เราเอาแค่ค่าแรงโน้มถ่วงไง ดูซิว่ารถเราจะออกตัวได้ที่ค่าแรงโน้มถ่วงสักเท่าไหร่กัน ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห เกือบได้ เกือบได้ ลบห้าสิบหก อ๋อ ลบห้าสิบหก ไปได้อยู่ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอด เราจะมาดูกันว่าเราจะเหินกันได้หรือเปล่านะครับ วู้ <laughs> ขึ้นไม่ไหว แรงโน้มถ่วงเยอะจัด โอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวนะฮะ ไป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  โอ้โห แน่นอนจริงๆครับผม อ่าและนี่ก็คือ Formula วันในเกม beamng Drive นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้เราจะเหินเหินเหิน อย่างนี้มันต้องเหิน อย่างนี้มันต้องเหิน โอ้ โห อื้อหือ อื้อหือ ความรู้สึกมันอยู่ในรถนะฮะ นี่ครับ ถ้าเราอยู่ในรถแล้วเกิดอุบัติเหตุจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน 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 โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว อือหือ สมมุติว่าเราอยู่ในรถจริงๆนะครับ โอ้ย อย่างนี้อ้วกแตกสิ อ้วกแตกสิ อย่างนี้ สุดยอด รถพังเลย <laughs> เออ แล้วเจอคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again.